ไลฟ์สด
เหลืออะไรบ้าง
ล่าง
บ่ได้ไลฟ์สดดอก
เป็นแตงเป็น เป็นหัวมันหนึ่งเป็น ได้โทรศัพท์ยัง
ถ่ายวิดีโอ เอ้ามันคือบ่มีอิหยังล่ะ
ขนมเดียวไม่ได้ แต่ก็เดี๋ยวไหลมันไหลเป็นบางอย่าง เป็นพวกปลาอันนั้นเป็นพวกตัวดำพวก ถ้าพูดเป็นหัวหัวมันพวกกันกัน
อืม
เป็นขนมจีนถึงจะตำตุ่ม
เดี๋ยวไปตำแตง
นี่ นี่เป็นพวกลังกุ้ง เป็นแบบตัว
ขนมกบแก่บ่มีเนาะ
<laughs> ขนมไม่เคยไหล เป็นพวกน้ำ อันนั้นแบบส้มเขาอยู่อบตรง
นี่นี่
เกี่ยวเทียบ ใส่ตำ
นี่ละแนวมันใส่แกงได้
ใส่ตำส้ม
ยี่สิบเนาะ พอแล้ว
ไล่นะสวดฝนจะได้ฝนตกพอดีนั่นเลย เมื่อตึ๊บนั่น
ระวังเด้อระวังมันไล่มันมาแล้วไปเลยเจ้าของมาแล้วไปเลย <laughs>